พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฎฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 63 อวิชชาตอนที่ 1พวกศิลากันเจ้าปันขาดการติดต่อไปสนานนะรอบนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้ว
จริงสิ ตัวช่วยอีก2ตัวช่วยที่เหลือ ก็ยังไม่ได้ใช้เลยด้วย เวลาก็เหลือน้อยลงทุกที
พวกเขาเดินทางถึงด่านของอวิชชาแล้ว
ไปถึงด่านอวิชชาในเวลาอันรวดเร็วเกินกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย
หวังว่าความรู้ทั้งหมดที่ศิลากับเจ้าปานเรียนรู้มาจะช่วยให้ไม่หลงกลกับดักของอวิชชานะ
เฮ้ย โอ้ยข้ามึนหัวไปหมดแล้ว ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยเจ็บชะมัด เอ๋ท่านคือ
<laughs> เก่งนี่ที่ผ่านด่านปฏิจจสมุปบาททั้ง11ด่านมาได้จนถึงด่านของข้าอวิชชา
อวิชชา
อวิชชา
ถูกแล้ว100 ปีที่ผ่านมายังไม่มีใครผ่านเข้ามาด่านของข้าได้เลยสักคนมีเจ้าสองคนนี่แหละที่เข้ามาได้
ข้าไม่ได้อยากเข้ามาสักหน่อยท่านฉุดข้าเข้ามาเองต่างหาก
แม่ คนฉลาดนี้เล่นตัวไม่เบาเลยนะแบบนี้ดีข้าชอบ
ไม่ต้องมาพูดอ้อมค้อมหรอก จะให้พวกเราทำภารกิจอะไรก็ว่ามาเลย เวลายิ่งเหลือน้อยๆอยู่
งั้นเข้าประเด็นเลยก็ได้ด่านของข้าคือด่านทดสอบความรู้ที่เจ้าสั่งสมมาทั้งหมดถ้าพวกเจ้าคิดว่าตัวเองรู้จริงกว่าข้าก็เอาชนะความรู้ของข้าให้ได้แต่ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็ต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลว่าไงจะเล่นไหม
อืม ได้
ได้ข้าเล่น
ข้าเล่น
ดีมากก่อนเริ่มทดสอบข้าอยากรู้ว่าเจ้าทั้งสองรู้จักอวิชชาดีแค่ไหน
พูดตามตรงข้าไม่รู้เลยว่าท่านคือใคร มีความสำคัญยังไงในดินแดนปฏิจจสมุปบาทแห่งนี้
<laughs> ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเจ้าก็จะได้รู้จักอวิชชาอย่างที่ข้ารู้จักแล้ว ใบ้ให้นิดนึงก็ได้อะไรเอ่ยคิดว่ารู้แต่ไม่รู้ถึงจะรู้ก็รู้ไม่จริง
หอ
อ๋อ คิดว่ารู้แต่ไม่รู้ ถึงจะรู้ก็รู้ไม่จริงงั้นเหรอ เจ้าปัน นี่คือความหมายของอวิชชาหรือเปล่าอะ
ที่ข้าจำได้อวิชชาแปลว่าความไม่รู้คนเราทุกคนมีอวิชชาอยู่ในตัวเองกันทั้งนั้น
ฮะ งั้นเจ้ากับข้าก็มีอวิชชา คือความไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วความรู้ที่ผ่านมาทั้งหมดล่ะ คืออะไรอ๋อ
หอ
น่าขำจริงๆใครบอกกันว่าอวิชชาคือความไม่รู้อะไรเลยถ้าไม่รู้อะไรเลยก็ต้องเป็นก้อนหินก้อนดินต้นไม้แล้วล่ะแต่มนุษย์อย่างเราหรือแม้แต่สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความรู้อยู่ในตัวอย่างรู้เห็นรูปรู้ได้ยินเสียงรวมถึงความรู้ในสิ่งต่างๆที่ได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าคนเรามีอวิชชาคือความไม่รู้อะไรเลยได้ยังไงกันพวกเจ้านั่นแหละที่ไม่รู้จริง
ฮะ ตกลงที่เจ้าเรียนมานี่ถูกแน่นะเจ้าปัน
ท่านอาจารย์สอนข้าเองนะจะผิดได้ยังไงกันเล่า แต่ข้าอาจจะพูดไม่ครบน่ะเลยทำให้ความหมายผิดไป
เอาโถเอ๋ยเจ้าปัน งั้นก็อธิบายมาให้ครบๆสิ
ขอนึกก่อนขอนึกก่อน อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
หืม
อวิชชาเป็นต้นเหตุสำคัญแห่งกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย รู้จักอวิชชาอวิชชาก็คือ ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุเกิดทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หรือเรียกง่ายๆก็คือความไม่รู้จักอริยสัจสี่นั่นเอง
อ๋อ อริยสัจสี่ที่พวกเราเคยเรียนมาแล้วนี่เอง
ที่พูดไปเมื่อกี้คืออวิชชา4ยังมีอวิชชา8ด้วยนะคือเติมเข้าอีก4ข้อคือไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคต ไม่รู้ธรรมะที่อาศัยการบังเกิดขึ้นหรือก็คือไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง
โอ้โหเจ้าปันจำเก่งสุดๆไปเลยข้าขอคารวะ
เรียนเยอะๆแบบข้าเจ้าก็จะรู้เยอะเองแหละศิลา
<laughs> ท่องจำเก่งก็คิดว่าตัวเองรู้จริงซะแล้วความรู้ที่เจ้าท่องจำมานั่นก็คือความรู้ที่ปรุงแต่งจากสังขารตั้งหากล่ะ
หา
ถูกต้องเลยเจ้าค่ะท่านอวิชชา ความรู้ที่พูดมานั้นน่ะ ไม่ใช่ของตัวเองเลยสักนิด ฟังอาจารย์สอนมาแล้วก็ปรุงแต่งเป็นความทรงจำหรือสัญญาเฉยๆ
เอ้
ไม่ได้เข้าใจด้วยปัญญาของตัวเองเลยเจ้าค่ะ
ย
ก็ดีแล้วที่ไม่เข้าใจก็จะได้ควบคุมได้ง่ายๆไงล่ะ
เอ้ยจริงด้วยเจ้าค่ะ ท่านอวิชชาฉลาดที่สุดในโลกในโลก
<laughs> คิดว่ารู้แต่ไม่รู้ถึงจะรู้ก็รู้ไม่จริง ข้าหมายถึงเจ้านั่นแหละ
หาว่าไงนะ หาว่าข้าไม่รู้จริงงั้นหรอแล้วเจ้าล่ะรู้จริงหรือยังไง
บอกได้เลยว่าในดินแดนปฏิจจสมุปบาทแห่งนี้ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าข้า ได้เวลาทดสอบความรู้กันแล้วจงหาคำตอบให้ได้ว่าต้นเหตุแท้จริงที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์คืออะไร
หา
ฮะ
ทำไมไม่รู้งั้นเหรอ
เจ้าปันเจ้าตอบได้ใช่ไหม
เออข้าก็ไม่แน่ใจว่าที่จำมามันถูกไหมนะสิ
ว่าไงนะขนาดเจ้าปันยังไม่รู้แล้วข้าจะรู้ไหมเนี่ยโอ้ยปวดหัวปวดหัว
<laughs> ไม่ทันไรก็เห็นแววพ่ายแพ้ซะแล้ว
เฮ้ย
เอาเถอะข้าไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกข้าจะให้ตัวช่วยเจ้า4 ครั้งให้ไปถามข้อสงสัยจากหัวหน้าด่านต่างๆที่ผ่านมาได้
แบบนี้เขายังชั่วหน่อยไปถามด่านไหนก่อนดีล่ะเจ้าปัน
ไปด่านชรามรณะก่อนก็แล้วกันท่านยายน่าจะแนะนำเราได้นะ
ได้เลยงั้นพวกเราขอไปด่านชรามรณะก่อน
ได้ไปกันเลย
เรามาถึงเมืองชรามรณะแล้วเจ้าปัน
ดีเลยรีบตามหาท่านยายกันเถอะ อะ เฮ้
ฮะ
หา นั่นท่านยายนี่นะ
ท่านยายจริงๆด้วยเจ้าปันไปถามท่านยายกันเร็วท่านยายขอรับดีจังเลยนึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว
มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า แล้วทำไม ย้อนกลับมาที่นี่ไวจังเลยล่ะ
พวกเรามีปริศนาที่ต้องการหาคำตอบนะขอรับปริศนานั้นก็คือต้นเหตุแท้จริงที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์คืออะไรท่านยายรู้คำตอบไหมขอรับ
อ๋อ แล้วเจ้าทั้งสองคิดว่าต้นเหตุแท้จริงคืออะไรกันล่ะ
อืม น่าจะเป็นความตายนะขอรับ แค่คิดว่าจะต้องมีวันนั้นก็ทุกข์ขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเองตายหรือคนที่เรารักตายก็ตาม
แต่สำหรับข้าและคนในเมืองนี้ ความตายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราหัดตายกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ความตายไม่ใช่สาเหตุแท้จริงที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์
นึกออกแล้วขอรับ ต้องเป็นการเกิดแน่ๆ ถ้าไม่เกิดมาก็ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตาย ไม่ต้องเป็นทุกข์
การเกิดมาทำให้เป็นทุกข์ แต่การเกิดก็ไม่ใช่สาเหตุสุดท้ายที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์นะ
อ้าว
เอา
ยังมีสาเหตุอะไรที่มาก่อนการเกิดอีกหรอขอรับท่านยาย ข้ายังมองไม่เห็นเลย
ข้าเฉลยคำตอบให้ไม่ได้หรอกนะ พวกเจ้า ต้องไปค้นหาเอง แต่ข้าบอกได้แค่ว่า การที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงของทุกข์ได้นั้น ต้องหัดพิจารณา จับที่สุดเบื้องต้นและที่สุดเบื้องปลายของเรื่องให้ได้
เอ๋ ที่สุดเบื้องต้น ที่สุดเบื้องปลาย หมายถึงว่าถ้าปัจจุบันเราเป็นทุกข์เพราะกลัวตาย นี่คือผลเป็นเบื้องปลาย ส่วนสาเหตุที่ทำให้เราต้องมาเป็นทุกข์ นี่คือเบื้องต้นใช่ไหมขอรับท่านยาย
ถูกต้องแล้ว หัดพิจารณาไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าก็จะพบคำตอบเอง
ขอบคุณขอรับ
ขอบคุณขอรับ
หมดเวลาของตัวช่วยแรกแล้ว รีบเลือกด่านตัวช่วยที่สองเดี๋ยวนี้เลย อย่าชักช้า
ไปด่านไหนดีล่ะเจ้าปัน
ถามข้าแล้วข้าจะรู้ไหมเนี่ย
ศิลากับเจ้าปันจะตอบคำถามของอวิชชาได้หรือไม่ ติดตามได้ในตอนต่อไป